โอ้ย <laughs> EP 2 ก็แล้วกันนะครับเนาะ มันตัดไปแล้วแหม มันตัดไปแล้ว <laughs> มันตัดซื่อๆ มันก็ตัดไป ช่างหัวมันเถาะ EP 2 ก็แล้วกันเนาะ ครับผม ก็คือเก่าครับ ดินเหาะ เอาน้ำใส่ ครับผม เอาน้ำใส่ก่อน ก่อนใส่ดินนะครับ ตักใส่คือเก่าครับ สูตรเก่าแบบเก่า อันนี้เอาออกจักหน่อยเลยนะครับนี่ ครับผม อันนี้ผมไปวางไว้ข้างไหน้ำครับ อันนี้ เอาหลายบ่ ห่วย พุ้นล่ะครับ ท่วมเบ้าพุ้นล่ะครับ เรียบร้อยนะครับเนาะ เอาดินใส่ครับบัดนี้ ดินใส่ มื้อนี้ฝนตกริน ที่จริงแล้วบ่จำเป็นนะครับ ว่าจะเป็นฝนตกริน หรือบ่ตกริน แดดเปรี้ยงๆ ก็มาสามได้ครับ บ่มีปัญหา ดินมุ่นใส่ก่อนนะครับ ดินก้อนใหญ่ก็ใส่ทีหลัง ครับผม ใส่ทีหลัง ใส่ให้หลายที่สุดเท่าที่สิหลายได้ครับ ดินนี่ พูนไว้ ครับผม พูนไว้ ให้มันก้อนใหญ่ก็ทุบนิดหน่อยนะผม ทุบใส่ กวดใส่ ครับ ก้อนบักใหญ่นี่ ครับผม วางครับ ครับผม เรียบร้อย ตัวจงซ่องไว้เนี่ยครับ จงไว้หยัง ไว้หดน้ำครับ ไว้หดน้ำ หดตั้งใต้แล้วก็ต้องหดตั้งเทิงพร้อมเด้ ครับผม ขวดผมก็ยังคือเก่านะ ผมขุดไว้คือเก่า อันสำหรับคนที่ได้ยินมาเนาะครับเนาะ ได้ยินมาว่าอันสามยางหน้าฟงหน้าฝนจั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ครับผม เดี๋ยวผมปลูกแล้ว สามแล้วก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ว่าเป็นหยังผมก็เฮ็ดจั่งซี้ แบบนี้มีเหตุมีผลหยัง ครับผม โอเค ตรงละ หดน้ำครับ เห็นบ่ครับ ซ่องผมเฮ็ดไว้นี่ หดลงเลย ครับผม ครับผม ล้างถังพร้อมครับ ขี้ดินมันเต็ม หดอีกครับ หดหลายส่ำใด เบิดถังนี่แหละครับ นี่นะครับ ผมเอามาครึ่งถังน่ะ โอ้ยเนาะ ยังแม่นมักเหี่ยมือหลาย หดลงอีกครับ หดหลายๆ ครับผม ครึ่งถังสีนี่แหละครับ หดให้ซุ่มมากที่สุดเท่าที่จะซุ่มได้ครับ มีความสามารถได้จักสองจิกพุ้นก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ หดเรียบร้อย เอ้า ขี้ดินเต็มถังหนึ่ง เอา ใส่หัวมาเถาะ ใส่น้ำเดี๋ยวมันก็อันนั้นน่ะ เอาละครับผม ระหว่างนี้ ระหว่างเมี้ยนของนะครับเนาะ เมี้ยนของครับ เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังว่า อันนั้นอันนี้เป็นจั่งใดแบบใด เป็นหยังค่อยสามหน้าแล้ง มีเหตุมีผลหยังนะครับผม เมี้ยนของก่อนครับ ผมเป็นคนจั่งซี้ล่ะครับ เฮ็ดปุ๊บเมี้ยนปั๊บ ถ่ายคลิปก็ถ่ายเมี้ยนพร้อมได้เดี๋ยวนี้ครับผม อ่ะไป อันนี้เอาไว้ถิ่มไว้นี่แหละครับ น้ำก็เตรียมมาหดนางยางหน่อยอยู่ ไปครับ อธิบายให้ฟัง การสามนี่ครับ คันไปสามหน้าฝนนี่ เชื้อโรคมันหลายครับ บ่ว่าจะเป็นเชื้อโรค เชื้อลง เชื้อรา เชื้อนั่นเชื้อนี่ คันเฮาสามหน้าแล้งนี่ นับตั้งแต่เดือนตุลาครับ ตุลา พฤศจิกา จนฮอดเดือนพฤษภาพุ้นก็ได้ครับ คันเริ่มต้นสามตั้งแต่เดือนตุลานี่ ยางมันสิใหญ่ไปใหญ่ประมาณเดือนมิถุนา แล้วบัดนี้มันมีความต้านทานแล้วต่อโรคต่างๆ แล้ว มันสิใหญ่ของมัน มันสิใหญ่ทันหมู่ แต่คันเฮาไปสามช่วงหน้าฝน เชื้อราก็หลาย ความชื้นสูงอิหยังสารพัด มีพิษมีภัย เพราะว่ายางมันน้อยอยู่เด้ มันอ่อนอยู่นะ มันบ่สามารถที่รับโรคภัยไอ้พวกนั้นได้นะครับ ผมเนี่ย คิดเห็นอิหยังกะซ่าง มันสิสวนทางกับเขาเจ้าตลอด ไปเว้ากับไผในบ้าน บ้านผมหั่นบ่มีไผเขาอยากเว้ากับผมดอก เพราะผมคิดคนละทางกับเขาเจ้า หรือคันเว้าตามภาษาที่บ้านก็คือ ผมเรียนคนละตำรากับเขาเจ้า เขาเจ้าเรียนมาตำราหนึ่ง ผมเรียนมาตำราหนึ่ง ตำราเขาเจ้า เขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าของเขาเจ้าแน่ ของผมก็บอกว่าของผมแน่ เถียงกันไปจนเมื่อย สมมุติว่าเถียงไปแล้วผมชนะ ผมได้หยัง ผมก็บ่ได้ ผมก็เลยมาเว้าอยู่ในช่องยูทูบครับ หมายถึงว่ามาเว้าให้คนอื่นฟังพร้อม เว้าง่ายๆคือความรู้หลาย เดี๋ยวมันอั้นหัว เดี๋ยวมันระเบิด เก็บไว้อะนะ นะครับ มาเบิ่งครับผม ต้นนี้ อันนี้สามเดือน เดือนธันวานะครับ ติดมาแล้วครับ เห็นบ่ครับ แตกยอดอ่อนมาแล้ว เป็นหยังคือสามสองต้น ความเสี่ยงครับ ต้นใดรอดเอาต้นนั้น ต้นใดใหญ่เอาต้นนั้น ใหญ่กว่าหมู่ สมบูรณ์กว่าหมู่เอาต้นนั้น อันนี้เป็นเบี้ยนะครับ เบี้ยยางที่อยู่ในสวนยางผมนะครับ ผมไปขุดมา ผมมาสาม อันนี้คือผมเก็บไว้ข้างถัง ไหน้ำผม มันซุ่ม มันบ่ตาย คือเบี้ยเหลือจากที่ปลูกนะครับ คนอื่น คันเบี้ยปลูกมาเนี่ยก็สิทำนองแบบว่า ปลูกให้เบิด ถี่ก็ซ่างมันนะ ทำนองนั้นนะ แต่ผมบ่ครับ คันถี่ก็คือถี่ ห่างก็คือห่าง แต่ผมนี่เน้น 7-4 ครับผม บางหม่องนี่ 8-5 เลยก็มีครับ ยาง ผมสิบ่ปลูกถี่เด็ดขาดครับ เป็นหยังค่อยว่าจั่งซั้น เพราะว่าผมปลูกยางเอาน้ำยางครับ ผมบ่ได้ปลูกยางอ้างคนว่าต้นยางหลายครับ <laughs> ไปเบิ่งต้นอื่นครับผม เพราะว่าผมสามไปหลายต้นอยู่ครับ บ่แม่นว่าต้นเดียวเด้ ครับผม แต่ละต้นยามมันติดมา ยามมันนั่นมา มันก็สินั่นครับผม นี่เพิ่น อันนี้เพิ่งสามไป หญ้านี่ครับ เห็นปะครับ นี่เห็นปะ งัดไปนะครับ เพิ่งสามไปหญ้านี่ แต่ต้นนี้บ่ได้สามโดนเด้ครับ ต้นนี้ติดละ ต้นนี้ติดละ สามแต่เดือนธันวาพุ้นครับ ธันวา โอ้ ต้นนี้ 3 เดือนธันวา เห็นบ่ครับ แตกใบอ่อนแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ติดแล้ว เดี๋ยวเขียวชอุ่มพุ่มไสวพุ้นละครับ แต่ก็ถามว่า มันหม่องนี่มันโนนครับ มันโนนกว่าหมู่ มันแล้งครับ แล้งตั้งแต่เดือนพฤศจิกาพุ้นครับ มันก็เลยตาย นี่ครับ ตัวนี้ก็ติดแล้ว เห็นบ่ครับ แตกใบอ่อนแล้วนี่ครับ ตัวนี้ก็ติดแล้วครับ บัดนี้เราก็มาขุนครับ หดน้ำ ถามว่าหดดูบ่ ช่วงแรกที่หดอาทิตย์ มื้อ หดคู่มื้อเลยครับ อาทิตย์หนึ่งครับผม ให้มันติดครับ ให้มันติด อันนี้ก็เพิ่งสามไปของยานี่ครับ ครับผม จะเอาเสียบไว้ ตัวนี้มันโนน โนนกว่าหมู่ครับ มันก็เลยตาย อันนี้สามโดนแล้วครับนี่ ตัวนี้ อันเบี้ยมันมี อันนี้สามโดนตั้งแต่เดือนตุลาครับ ตัวนี้ เขียวชอุ่มพุ่มไสวครับผม ครับผม แต่ละต้น แต่ละต้นการสามบ่คือกันนะครับ <coughs> ต้น พาย่างเบิ่งครับผม เพราะว่านิสัยผมส่วนตัวเนาะ ผู้อื่นสิเว้าจั่งใดก็ลังก็ซ่าง ผมนี่คันสิเว้ามานี่ต้องมีหลักฐานครับ บ่แม่นเว้าแต่ปากครับ อันที่เว้าแต่ปากนี่ คือผมสวนกลับทุกคนแหละ ผมว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่นะ ผมอยากฮู้ อันนี้ผมบ่ฮู้อีหลีเด้นี่ ผมอยากฮู้ เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ คนที่มันบ่แน่จริงมันสิแปออกข้างๆ เลยครับ โอ้ย บ่มีเวลาเว้ย บ่มีเวลาเว้ย โอ้ย เฮ็ดยากเว้ย จั่งซี้โลดครับ คนบ่แน่จริง เอาบ่เชื่อลองสังเกตเบิ่งคนรอบข้างเจ้าหั่นล่ะ บ่ต้องไปเว้าหลาย เอาบ่เชื่อข้อยนะ ไอ้บางพวกนี่มัน <laughs> เก่งแต่ปาก เขาเอิ้นจั่งซี้นะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวผมแค่นี้นะครับ อีนี่เป็น EP 2 ผมละตัด ถึกตัดไปแล้ว อีนี่แหละ แต่ว่าที่เฮ็ดให้มันยาวๆ มันน่ะตัดของมันเอง โอเคครับผม ขอบคุณครับ